สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกันวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่2มีนาคม2568นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับไปเริ่มที่ รายการแรกนะครับรายการศึกมวยดีวิถีไทยนะครับที่เวทีกองทัพอากาศนะครับไปดูคู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของบิลลาดินนะครับ บิลลาดินสอภูลสวัสดิ์นะครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรทองเล็กแปะสาย4นะครับบิลลาดินมวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมแสงมรกตนะครับประเภทมวยขวาเขาในปั้มตีแข็งแรงนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรทองเล็กนะครับเพชรทองเล็กมวยบุรีรัมย์เหมือนกันนะครับซ้อมเกียรติทรงฤทธิ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่บิลลาดินนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับพรศักดิ์เล็กสสุวรรณารันนะครับวันนี้เจอกับเพชรสามารถ เมืองผาภูมินะครับเจ้าพรศักดิ์เล็กเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้แตกเจ้าซูเปอร์แบงค์นะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าเพชรสามารถนะครับมวยจากเมืองกาญนะครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าเสือจันทร์นะครับคู่นี้ชอบไปที่พรศักดิ์เล็กนะครับและก็คู่เอกนะครับพงศิริสจวิชิต8ริ้วนะครับวันนี้เจอกับเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับพงศิริเนี่ยมวยโคราชนะครับซ้อมกอกัมปนาทนะครับประเภทมวยบูนะครับมวยขวาขณะที่ เพชรไทยแลนด์นี่มวยจากสุรินทร์นะครับประเภทมวยเข่านะครับคู่นี้ชอบไปที่พงศิรินะครับเพชรไทยแลนด์ไปเยือนนะครับมวยชอบรายการมวยดีวิถีไทยนะครับชอบพงศิรินะครับและก็บิลลาดินนะครับพงศิริและก็บิลลาดินนะครับส่วนรายการที่2นะครับเป็นรายการมวยไทย7สีนะครับ มาตอนบ่าย 2:30นะครับทางช่อง7นะครับคู่ที่1ก็เป็นมวยรอบปูนเสือสาย B นะครับ ลุงทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างนะครับเจกับนำโชคบุรณามวยไทยนะครับลุงทยานฟ้านี่มวยจากโคราชนะครับ ซ้อมสอยิ่งเจริญการช่างนะครับไฟล่าสุดเนี่ยแพ้ยอดบัวงามมาขณะที่คู่ชกนะครับ นำโชคนะครับมวยจากแม่ฮ่องสอนนะครับก็ประเภทมวยบูนะครับคู่นี้มีโอกาสสกอร์ต่ำนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าลุงทยานฟ้านะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับยอดบัวงามลูกกันทะนะครับเจอกับยอดเด็กแหลม พอพิมพ์อ่อนนะครับเจ้ายอดบัวงามนี่มวยจากมหาสารคามนะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับ ขณะที่ยอดเหล็กแหลมนะครับมวยจาก101นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ายอดเหล็กแหลมนะครับและก็คู่รองนะครับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่นะครับเจอกับกำปั้นทองสจเปียกอุทัยนะครับเพชรประภาพรเนี่ยมวยจากกาญจนบุรีนะครับซ้อมสอเดชพันธ์นะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมเลยนะครับไฟล่าสุดเนี่ยเสมอเจ้าเดชพานุมานะครับขณะที่คู่ชกนะครับกำปั้นทองนะครับมวยจาก ศรีสะเกษนะครับ <coughs> ซ้อมช.5 พยัคฆ์นะครับอยู่กับทีมงานเสียชายนะครับก็ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรประภาพรนะครับได้เปรียบรูปร่างนะครับและก็คู่เอกนะครับยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้เจอกับปีใหม่ เอราวัณนะครับเจ้ายอดกตัญญูเนี่ยประเภทมวยขวาฝีมือนะครับมวยจาก101นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานจิตเมืองนนท์นะครับขณะที่ปีใหม่นะครับมวยจากสงขลานะครับซ้อมเอราวัณนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าปีใหม่นะครับปีใหม่เอราวัณนะครับมวยชอบช่อง7นะครับชอบปีใหม่นะครับและก็เพชรประภาพรนะครับปีใหม่แล้วก็เพชรประภาพรนะครับส่วนรายการช่วงเย็นนะครับรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะครับ คู่ที่1นะครับมนพการสิทธิ์เพชรฉลูกันนะครับเจอกับสไนเปอร์ออูดอุดรนะครับมนพการมวยบุรีรัมย์นะครับซ้อมเดชรัตน์นะครับอยู่กับทีมงานอาจารย์สุรัตน์นะครับก็ประเภทสูงยาวนะครับขณะที่สไนเปอร์นี่มวยจากชัยภูมินะครับมวยจากชัยภูมิซ้อมอยู่กับทีมงาน PK นะครับคู่นี้ ชอบไปที่สไนเปอร์นะครับและก็คู่ที่2นะครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับ เจอกับสายรัตนะพอหอมกลิ่นนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเสมอสิงห์นะครับและก็คู่รองนะครับเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทรานะครับเจอกับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตนะครับเพชรนิวัฒน์มวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมสจารุวรรณนะครับประเภทมวยขวาครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีครับขณะที่ ยอดกุมารมวยจากอุบลนะครับซ้อมรถสวยจ่าเจตนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรนิวัฒน์นะครับและก็คู่เอกนะครับยอดอีทีปตททองทวีนะครับเจอกับก้าวกลัดสอเทียนโพนะครับยอดอีทีต่อน้ำหนักให้2ปอนด์นะครับยอดอีทีมวยจาก101นะครับประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับขณะที่ก้าวกลัดนี่มวยจากกระบี่นะครับก็ประเภทมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นนะครับวันนี้ได้น้ำหนัก2ปอนด์นะครับคู่นี้ยังชอบไปที่ยอด ET นะครับถึงแม้จะต่อน้ำหนักก็ตามนะครับมวยชอบรายการศึกท่อน้ำไทยนะครับยอด ET นะครับยอด ET แล้วก็เพชรนิวัฒน์นะครับยอด ET แล้วก็เพชรนิวัฒน์นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทางเพจแล้วก็ YouTube ทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ